ร้านเราพยายามจะเน้นความเป็นเส้นที่มันค่อนข้าง firm หน่อย พอเส้นตัวมัน firm ปุ๊บเนี่ย ตัว กระเทียมเจียวปกติเนี่ยที่ไม่ใช่กระเทียมเจียวกรอบปรุงรสอ่ะก็เป็นตัวสำคัญที่ทำให้เส้นเนี่ยมันไม่ติดกัน แล้วคราวนี้เนี่ยสิ่งที่พิเศษกว่าร้านอื่นเลยเนี่ยมันคือตัวน้ำหมูตุ๋นเข้มข้น แล้วก็มาผสมผสานเข้ากันสร้างความนัว เวลาเราราดเข้าไปที่เส้นอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นตัวที่เกาะเส้นที่ ทำให้เส้น texture เส้นเนี่ยมันมีความ หนืดหนืดกับเกรวี่อ่ะบวกกับตัวไชโป๊ผัดปรุงรสเนี่ยอันนี้มันจะเป็นตัวเปรี้ยวเค็ม บวกกับกระเทียมเจียวกรอบปรุงรสมันจะเป็นความหวานเค็ม แล้วพอมันผสมเข้ากันเนี่ยมันก็จะได้ texture ของทั้งความกรอบของกระเทียม ความเปรี้ยวเค็มของไชโป๊ผัดปรุงรสอย่างเงี้ยมันก็จะมี layer ที่มากกว่าร้านอื่นๆนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับ กระเทียมเจียวกรอบปรุงรสอย่างเงี้ยในเคล็ดลับของมันจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งนอกจากตัวน้ำมันหมูแล้วเนี่ยกระเทียมมันก็ต้องมีหลายไซส์มันมีทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เวลามันไปผสมกันกับเส้นเนี่ยมันจะได้ความ ความนัวกำลังดีอย่างเงี้ย คือร้านเรามีทั้งสองสูตรอย่างวันนี้ก็คือนำเสนอสูตรคุณตาสูตรคุณตาเนี่ยเขาจะใช้ความเปรี้ยวจากมะนาวแท้แล้วก็ใช้ความเผ็ดจากพริกป่นแล้วก็คุณตาเนี่ยเขาจะคลุกทุกอย่างในก๋วยเตี๋ยวก่อนที่เราจะราดไป เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีลวกเส้นออกมา เนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะคงที่เพราะว่าเราพยายามจะต้อง เน้นทุกอย่างอยู่ในช้อนตวง เพื่อลดความเป็นรสมือให้น้อยที่สุดอะ อย่างสูตรคุณตาเนี่ยพอนอกจากมันจะคลุกไปปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเอา น้ำซุปมาเสริมมันนิดหน่อยให้มันมีความขลุกขลิกนัวๆอย่างเงี้ย ตัวผักชีอ่ะสูตรคุณตาเราก็จะไม่ใช้ผักชีธรรมดามันต้องเป็นผักชีฝรั่งมันจะมีรสชาติของมันอีกนิดนึงที่ที่มันแตกต่างจากไอ้สูตรปกติ เนี่ย ความนัวของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยพอมันได้ความขลุกขลิกปุ๊บเนี่ยมันไปคลุกกับเส้นปุ๊บเนี่ยมันก็ค่อนข้างพอดี บางทีความขลังของมันคือการไม่จัดเรียงประดิษฐ์มากมันน่าจะดี ความพิเศษของมันอีกอย่างหนึ่งคือตัวไข่ตาหวานซึ่งไข่ตาหวานเนี่ย เราตั้งใจให้ความเยิ้มของไข่เนี่ยมันไปผสมกับน้ำต้มยำเวลากินเนี่ยเนื่องจากน้ำมันขลุกขลิกแล้วบวกกับน้ำของไข่ตาหวานเนี่ยมันจะได้ความนัวอีกมิติหนึ่งเลยอ่ะ เคล็ดลับไข่ตาหวานหนึ่งคือไข่เป็ดสองคือวิธีการต้ม